จำความได้ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใกล้กัน โอบกอดฉันด้วยสองมือใหญ่แนบใจใกล้ตา คอยประคองให้เริ่มเดิน จับมือไว้อยู่ทุกครา รู้สึกได้เลยว่ารักฉันทุกวัน
คอยปลูกฝังสั่งสอนสิ่งดีไม่เคยละเลย
รักของพ่อไม่เคยน้อยลงกว่าเมื่อวันวาน
เด็กคนนั้นที่เกเร เอาแต่ใจ มาแสนนาน
เพิ่งมาสำนึกความรักที่ให้กัน
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี
เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้จะขอเป็นลูกที่ดี ตลอดไป
คุณพ่อเนี่ยเป็นตัวอย่างของวินในทุกๆอย่าง ไม่ว่าทุกวันนี้ที่เราคิดว่าเออเราโตแล้วเราเก่งแล้วเนี่ยเราก็ยังจะมีปัญหาไปปรึกษาท่านตลอด
ตอนเด็กๆก็จะถูกเขาบังคับ แต่ว่าพอโตมาเนี่ยเราได้ใช้ในสิ่งที่เขาปลูกฝังเรามา
เติบโตมาก็เห็นเรี่ยวแรงพ่อดูร่วงโรย
อีกกี่วันที่ลูกจะมีพ่ออยู่ข้างกาย
อยากให้พ่อได้พักผ่อนเหนื่อยเพื่อลูกมามากมาย ลูกจะดูแลพ่อไปด้วยสองมือ
พิมมีป๊าป๊าเป็นฮีโร่เสมอ เพราะว่าพิมเห็นความยากลำบากของป๊าป๊ามาโดยตลอดป๊าบอกพิมเสมอว่า ทำงานอะไรก็ได้ที่สุจริต เพื่อที่จะให้เรามีค่าเช่าบ้าน ให้มีข้าวกิน
ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรพ่อก็จะเข้ามาช่วยผมตลอด แล้วผมชอบมาก ตอนที่ผมทำอะไรสำเร็จแล้วพ่อผมจะเข้ามาชม
ทุกวันนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่เคย เหนื่อยหรือว่า ท้อกับ อะไรง่ายๆอะค่ะ เป็นเพราะคุณพ่อ
ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อยพ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี ตั้งแต่ตัวเล็กสองมือพ่ออุ้มเด็กน้อย พ่อทำพ่อสู้ไม่ถอย เพื่อลูกมีวันต่อไป ที่ดี เนิ่นนานแค่ไหน ลูกคือดวงใจที่พ่อนั้นมี ขอบคุณที่ทนลูกคนนี้ จะขอเป็นลูกที่ดี
พ่อเนี่ยอยากเห็นผมประสบความสำเร็จอยาก